สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด บริษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ Attack ทรี ดี Clean Action ชุดเครื่องนอนทิวลิป ไบกอน เสนอเกมพันหน้า เอื้ออาทร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับทุกวันอาทิตย์ครับเจอเรา
สนุกสนานกันแบบนี้
ครับครับ
นะฮะก็ใครที่มีความสามารถ
ก็เชิญเลย
อยากจะอ่าอยากจะโชว์ความสามารถของท่านเพื่อแลกกับสิ่งของที่อยากได้นะฮะเขาเขียนจดหมายสมัครเข้ามาทางรายการของเราได้นะครับตู้บนสี่สิบสี่บนฝสายไหมกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองสี่
ครับ ครับครับ ที่ ครับ
นะแค่นั้นเองนะฮะกรรมการของเรานะครับวันนี้หกท่านเป็นดารา
ครับ อ่ะ ครับ ทั้งหกท่าน
นะฮะทั้งหกทั้งหกท่านสิ
ครับ
นะคนแรกนะฮะคุณแก๊ปนะครับน้องแก๊ปธนเวศนะฮะแล้วน้องเดียปริสานะครับคุณจักรบุ๋ม
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็คุณฝนธนสุนทรนะฮะแล้วคุณคุณไทยคุณท็อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดาราหมดแหละ
ครับ
ทั้งหกท่านเนี่ย
ครับ
น้องแก๊ปน้องแก๊ปตอนนี้มีละครเรื่องอะไรโ
น้องแก๊ป
บ้านศิลาแดงครับ
พลิพัสส่วนใหญ่
ใช่ครับ
นะอันนี้ก็ของโพลิพัสเช่นเดียวกันนะฮะกำลังถ่าย
ถ่ายทำอยู่ใช่ครับ
อ๋อ
อยู่นะครับบ้านศิลา
ครับ
ศิลาแดง
แดง
ครับผม
บ้านศิลาแดงเป็นหนังย้อนยุคไหมหรือว่า
เอ่อไม่ย้อนครับมันจะหนังมันจะเป็นแบบดราม่าหน่อยครับ
ดราม่า
อ๋อเป็นเรื่องดราม่านะอ๋อเป็นเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งอย่างนี้
ใช่
นะ
เปล่า
คือก็คือก็คือบ้านบ้านหลักๆในเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านที่เป็นอิฐแดงๆเลย
บ้านศิลาแดง อ๋อ
อ๋อ
มีผีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะเป็นด
แม่
ไม่มี
ราม่าอย่างเดียวนะ
ชื่อมันน่าจะเหมือนจะมีนะ
ดราม่าเดียวครับ
เออบ้านศิลาแดงมัน
เออ
แต่อยากให้มีไหมครับ
เหมือนว่าเฮ้ยมันมีเออมัน
เดี๋ยวผมไปบอกผู้กำกับให้ได้นะครับ
เดี๋ยวไปบอกให้ได้ไปบอกคนเขียนบทสิ
ไปบอกนะไปบอกนะ
อ๋อคิดว่าได้
โอ้นะฮะบ้านศิลาแดงกำลังถ่าย
ศิลาแดง
ครับ
ทำอยู่
ครับ
ใช่ครับ
นะก็รอคิวฉายกันแล้วกัน
ครับครับ ครับ
นะบ้านศิลาแดงนะครับอ่ะต่อไปน้องเดีย
ครับ น้องเดียน้องเดีย
น้องเดียนี่ก็ละคร
ละคร
อันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหมเรื่องเงา
ใช่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์
นะคะเล่นเป็นอะไรน้องเดียเล่นเป็นอะไร
เนี่ยรับบทเป็นปวีนาคือเป็น
ปวีนานะฮะก็มี
ปวีนา
เป็นลูก
หน้าที่ไปถ้าเด็กถูกแกล้ง
ที่ดูแล มีปัญหาไปแจ้งความแจ้งความแล้วก็ไปหาตำรวจนะฮะหาตำรวจไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เกี่ยว
ไม่ใช่
เป็นลูกสาวรัฐมนตรีคือเป็นเพื่อนกับชาลินีคือเอมมี่มรกต
นี่ ชาลิดี
ใช่นี่
ชาลินีชา
ชา
ใช่
ลินี
ลินี
นี่ใช่นี่
เอมมี่มรกตใช่ค่ะแล้วก็แย่งชิงกันอะไรอย่างเงี้ยมีแย่งชิงกัน
น้องเอมมี่มรกต อ่าอ่าอ่าแย่งชิงใคร
เขาแย่งแฟนเดีย
ยัง อ๋อ
อ๋อ
ร้ายเจอร้ายว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่แต่เราก็จะแก้แค้นคืนต้องติดตามชมว่าจะแก้แค้นยังไง
ติดตามชมเพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะแก้ยังไง
นั่น ว่ายัง ยังไงใช่
กำลังคิดอยู่นะฮะอยากให้แก้แค้นยังไงก็
ถ่ายจบแล้วค่ะ
อ๋อถ่าย
อ่า
ถ่ายจบ
จบไปแล้ว
อ๋อโอเค
แล้ว
นึกว่านึกว่ายังไม่รู้จะแก้แค้นยังไงก็ส่งจดหมายไปหาคนเขียนบทได้
อ่า ผมจะบอกจะบอกให้
แก้แค้น นะ
นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งบุษบาท่าเรือ
ค่ะบุษบาท่าเรือ
อันนี้คนละแนวเลยนะ
คนละแนวใช่ค่ะก็ใช่
คนละแนวเลยนะบุษบาท่าเรือ
เรื่องนี้รับบทคนดี
อ่าอันนี้
อ๋อเหรอฮะ
ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นกับน้ำระพีพัฒน์ระพีพัฒน์จะแอบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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  เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุษบาท่าเรือ
อ๋อ
อ่ะฮะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับท่าเรือไงคะ สบายและท่าเรือ
น้องอยู่โป๊ะว่าไงเนี่ย
เป็นคนคอยเก็บตังค์ท่าเรือ
ใช่ไหม
นางเอกอยู่เกี่ยวกับท่าเรือ
ไม่ใช่ท่าเรือนี่เป็นท่าเรือโดยสารหรือว่าเป็นท่าเรือ
ท่า
ท่าเรือแบบคลองเตยอย่างเงี้ย
พระพระเอกเป็นกัปตันเรือ
อ๋อเรือใหญ่สิ
ใช่เรือใหญ่ใช่ค่ะ
เรือใหญ่อ่า
เออโอเคโอเคบุษบาท่าเรือ
ใช่ค่ะ
อ่าทางด้านนี้จักรบุ๋มครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
มีละคร
หวาน อะไรวะเนี่ยวะ
หวานใจนายจิตระเบิดครับผม
นายจิตระเบิด
ครับ
อันนี้งงอันนี้งง
เออยังไงอะยังไง
บอกแนวไม่ได้เลย
อ่า มันเป็นแบบว่าแนวแบบว่ามาเฟีย
อ่า
เดี๋ยว ผมนี่ใช้กรรไกรตัดหรือเครื่องตัดหญ้าครับเนี่ย จักรบุ๋มยังไงเนี่ย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ตัดมาครับ
อ่ะเหรอ
เมื่อคืนเมาหลับแล้วหนูแทะมา
นั่นน่ะสิ
โอ้แค่เป็นระเบียบดี
นั่นน่ะสิ
ครับผม
เออ
ครับ
ครับ คุยคุยเรื่องบุษบาท่าเรือเป็นยังไง
คนละอย่างกัน
บุษบาท่าเรือของนี้
ไอ้กัน
โอ้ย
ของผมหวานใจนายจิตระเบิด
หัวใจ อ่า
นายจิตระเบิด
ครับ
อ่า
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
เป็นไง
ตลกตลก
มาเฟีย
มาเฟียมาเฟียก็บอกมาเฟีย
ใช่
มาเฟียต้องตลกไหม
ตลกด้วยผม
ตลกด้วย
ผมเล่นเป็นพ่อบ้าน
เออเลย
ฮะ
เหมือนเป็นพ่อบ้าน
ไป
พ่อบ้านเชียร์
พ่อบ้านที่แบบดูแลในแบบเกี่ยวกับมาเฟีย
มันต่างกัน คอยซัก อ๋อ
มีลูกน้อง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อใครต้องผ่านเราว่างั้นเถอะใช่ไหม
อ๋อเอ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 อ
ครับถูกต้อง
คือบ้านเราอ่ะมีมาเฟีย
มาเฟีย
เป็นมาเฟีย
ถูก
เราเป็น
เป็นพ่อบ้าน
พ่อบ้าน
พ่อบ้าน
ครับผม
อ๋อแสดงว่ามีนายนายใหญ่เหนือเราอีกทีนึง
มีเจ้านายใหญ่แต่ว่าเรารับคำสั่งจากนั้น
เราคอยเป็นคนจัดการ
คือเรียกง่ายๆว่าผมเป็นขี้ข้านั่นแหละ
หวานใจในจิตระเบิดนะ
ไปดูกันครับผม
ครับครับครับ
อ่า โอเคนี่น้องฝนธนสุนทร
น้องฝนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ซิงเกิลนี่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับซิงเกิลใหม่นั่น
ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ซิงเกิลใหม่ล่าสุด แล้วก็
อ๋อ
อีกหนึ่งเพลงก็คือน้ำตาทองคำก็คือ
เอาตรงเราออกกี่เพลงอ่ะ
ออกมาสองเพลงซ้อนเลยซ้อนเลย
สองเพลง โอ้ ไม่น่าเรียกซิงเกิลแล้วอย่างนี้
สอนเลย
ฮะก็คือ
เออ
น่าเรียก double
เป็น
double
ออก double แล้วอันนี้สอง
double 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 ค่ะ
เพลงแรกอะไรเพลงแรกได้ไม่ดีไม่
ซ้อนเลยใช่ไหม
ไม่มีดีกว่า
ร้องสิร้อง
ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า
โอ้ ยเก่งอะ
ฟังอ่ยู่
อย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยอย่างนี้
ร้องงี้เลยเหรอ
เอาเหรอ
เลย
เอ้าไม่ได้เพลงช้าเหรอ
เพลงเร็ว
ไม่ใช่เพลงช้าเพลงเร็วเพลง
โอ้เพลงเร็วเหรอ
ครับผม
อ่า
เอาเหรอ
เร็ว
ร้อง
ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า จะพาคุณนาไปเที่ยวตลาดไทย
ตกลงตกลงใช่เปล่า
เดี๋ยว
ใช่เปล่า
ฝนธนสุนทรไม่น่า
ไม่น่า
ร้องว่าไม่น่าร้องว่าจะพาคุณนางไปเที่ยวตลาด ทำไมฮะ
เค็มมากเลย
ต้องเขาสิ ต้องเขาสิรู้สึกเค็มโอ้
จะล้วงเข้ากระเดือกผมอยู่แล้ว
มันไม่ได้ร้องอย่างนั้น
ร้องไง
ร้องร้องว่าได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า ได้ก็ดีไม่มีก็ได้
อ๋อได้
และอีกเพลงนึง
อีกเพลง
เพลงทอง
ช้าเร็ว
หนึ่งน้ำตาทองคำเป็นเพลงช้า
น้ำตาทองคำร้องยังไงร้องยังไง
ถ้าหากน้ำตาฉันเป็นทองคำ ฉันคงจะรวยเลิศล้ำทองคำคงล้นห้องนอน
จะหัวเราะทำไมล่ะ อ๋อซื้อร้องไห้อ๋อ อ่ะอีกสองท่านเป็นคุณไทยคุณท็อปวันนี้มีอะไร
เจ้าคณะหนาวเดี๋ยวจะมีการแจกผ้าห่มอะไร
อ่านี่เขา
ของร่วมกตัญญู
ประจำเขาชวนประจำ
เริ่มหน้าหนาวแล้ว
ครับ
ปีนี้ไปที่ไหนภาคเหนือเช่นเคย
ไปน่านจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านโอ้โหจังหวัดน่านไปมาสวยมากจังหวัดน่านผมก็เพิ่ง
ไปแจกผ้าห่มหรือว่าไป
ไปเที่ยวท่องเที่ยวเนี่ยแหละไปท่องเที่ยว อ่าเพราะว่าตอนนี้เขาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ทำไม
ไม่กระถาม ไม่พาไม่ได้เหรอ มึงไปนครสวรรค์มายัง ถามนี้นะโห
ว่าคุยกับเขาอยู่ อ่าโอเคนะครับวันนี้น้องๆนะจากวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิกรบริหารธุรกิจนะครับอยู่ในท่านของฮอตพอตครับ
ฮอตพอต
ถ้าหากว่ามาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
สมาร์ทโฟนครับดีโมบายมอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาท
สมาร์ทโฟนดีโมบาย
ผมแมวแมวเดียวเลยนะครับคุณรงคุณนุ้ย
คุยให้ฟังว่าเมื่อกี้คุยกันเรื่องหน้าหนาวหน้าหนาวนี่เดี๋ยวคุณไทยเขาคุณไทยเขาจะไปแจกนะผ้าห่มเลยนะของมูลที่ใช่ไหม
ครับ
ร่วมกตัญญูใช่ไหมอ่าไปแจกเยอะไหม
ไปเขาประจำเลยนะ
ไปแจกที่
ไปจังหวัดหนึ่งไปด้วยร่วมกตัญญูด้วย
เขาอยู่ร่วมด้วย
วสิบหกป่ะ
ดาราหนึ่งหก
ว
ดาราดารารหัสรหัส
ว หนึ่ง
รหัสรหัส
เขาดาราสองผมดาราหนึ่งหก
อ่านี่เขาจะไปร่วมแจกผ้าห่มกันใช่ไหมจังหวัดน่านใช่ไหม
จังหวัดน่านครับ
ทั้งสิ้นสามผืน
สามผืนเหรอ
สามพัน
ทำไมมันน้อย
สามพันเห็นชูมืออย่างนี้ไงนึกว่าไปแจกสามผืน
สามผืนทั้งหมู่บ้าน
อ่าโอเคเรื่องการทำบุญนะอยากให้ทุกคนนะครับมีจิตกุศลบ้างนะครับถ้าเรามีเหลือกว่ามากกว่าคนอื่นพอช่วยเหลือแบ่งให้เขา
เพื่อนมนุษย์
แบ่งเขามีความสุขบ้างว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะฮะอ่าวันนี้
อ่าวันนี้ของผมนี่นะครับเป็นการที่ เอ่อน้องเนี่ยเคยดูรายการเกมพันหน้าของเรา
ครับ
นะฮะพอดูดูไปมี
น้องที่ว่านี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
อายุสิบสองอ่ะ
อายุ สิบสอง ปี
เด็กผู้หญิง สิบสอง ปี
เคยดูรายการเกมพันหน้าของเราเมื่อปีกว่าๆนี่เอง
ไม่นาน
ก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะมาเตะกระสอบทราย
จำได้ไหมจำได้ไหมเตะกระสอบทราย
นักมวยหญิงอ่ะ
นักมวยหญิง
นักมวย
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 หนึ่งนาทีเตะได้เอ่อเก้าสิบ ครั้งเขาบอกว่าเอ๊ะของหนูเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยหนูก็ทำได้
มากกว่าด้วย
มากกว่าร้อยทีด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้น
ว่ามากกว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นอีกทำไมหนูไม่ได้ออกทีวีล่ะ
เฮ้ยรายการเรายังไงเนี่ย
เขา
รายการเราแบ่งฟักแบ่งฝ่ายหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่หมายว่าน้องเขาไม่ได้เขียน
เขาไม่ได้บอกเรานี่ถ้าเรารู้เราก็ต้องเอามาจัดแข่งกัน
เขาบอกเลยบอกหนูทำได้มากกว่าเขาอ่ะเอาออกทีวีสิ
เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องเขามาแล้ว
มาดีกว่า
สิบสองขวบ
เดี๋ยวมาดูตัวก่อน
ได้ไปดูตัวก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยน้องเขาเป็นยังไงนะ
เขาเป็นนักมงนักมวยหรือเปล่าเดี๋ยวลองถามกันดูนะครับเอาไปพบกับน้องนะครับเด็กหญิงอารัญญาผู้โคกหวายครับ
เชิญครับ
สวัสดีสวัสดีคนดูโอเค
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยตัวจิ๋วเลยถึงแล้วเหรอลูกถึงสิบสองแล้วเหรอ
สิบสองอย่างลูกล้างลูก
ถึงสิบสองจะเตะถึงจะเตะถึงร้อยทีจะเป็นลมก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่คะ
สิบสองปี
อยู่ชั้น
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง
มหนึ่งนะ
เรียนที่ไหนคะเรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิค่ะ
อ๋อ
ชื่อตุ๊กตาเหรอตุ๊กตาเหรอ
ไหนลูก
ฉายาฉายา
ไหนว่าเขียนนี่ไงเนี่ยตุ๊กตา
อ๋อ
ตาทอง
ไม่เดี๋ยวหนูจ๋าตุ๊กตาหนูเคยขึ้นชกกันป่ะเนี่ยแต่งชุดนักมวยมาเชียวขึ้นเคยขึ้นชกบนเวทีไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยเลยเหรอเอางี้เหรอเริ่มต้นยังไงชีวิตหนูที่ไปชอบมวยหรืออะไรใดๆหนูอยู่กับใครหนูอยู่กับใคร
อยู่กับตากับยายค่ะ
อ๋อ
เหรอ
อยู่กับตายายเลยเนาะหนูไม่มีความชอบมวยได้ไงคะ
ตอนประถมโรงเรียนเก่าตอนหนูไปโรงเรียน
ตอนเด็กๆว่างั้น
ยายเขาปั่นจักรยานมาส่งหนูทีนี้มันผ่านค่ายมวยศศิประภายิมค่ะ
อ๋อ
แล้วหนู
โอ้โหค่ายใหญ่ค่ายใหญ่นะศศิประภายิมเนี่ยแล้วไง
เห็นเขาเตะกันเสียงดังบักบักแล้ว
ดังดังเลยนะ
บักบักเขาเตะกันเสียงดังบักบัก
บักบัก
บักบักนี่ไหม S S S อย่างนี้ใช่ไหมลูก
อ่า
แล้วไงต่อครับ
เตะแล้วไงลูก
เห็นเห็นแล้วอยากเล่นลอยลองดูว่ามันสนุกดีไหมก็เลยลองมาซ้อมดู
อ๋อก็เลยอยากก็เลยอยากจะเป็นนักมวยชอบเอ้ยตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยแสดงว่ายังเด็กอยู่นะเจ็ดแปดขวบเงี้ยเหรอลูกเจ็ดแปดขวบเงี้ยเหรอเอ้ยแปลกนะเป็นเด็กผู้หญิงด้วยไงใช่ไหม
แล้วไปชอบเสียง
เดี๋ยวเข้าไปซ้อมง่ายๆเหรอเขาต้องมีฝึกเขาต้องเสียค่าเรียนค่าอะไรนะไม่ใช่
อย่างนั้น
อยู่เข้าไปได้เลย
หนูทำไงหนูทำไง
ก็ตอนแรกก็จ่ายทีนี้หนูก็ไม่ได้มาซ้อมเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมีจ่าย
อ๋อ คือบ้านไม่มีตังค์แล้วหนูไม่มีตังค์ก็ไม่อยากจะไปขอคุณตาคุณยายเพราะว่าคุณตาคุณยายไม่มีไม่มีไม่มีเงินเงี้ยก็เลยไปหาเงินเองถูกไหมคะ
ไปทำอะไรครับ
ก็ร้องเพลงบ้าง
อ้าวเป็นนักร้องด้วยเหรอรับจ้างร้องเพลงเหรอหนูอะนะ
เคยเป็นนักร้องโรงเรียนค่ะ
หนูเป็นนักร้องของโรงเรียนได้ไง ตอนแรกหนูทำอะไรก่อนเล่นดนตรีไหมฝึกดนตรีไหมหรือว่าไง
ให้เต้น
อ๋อให้เต้นก่อนเหรอ
เป็นหางเครื่องเป็นแดนเซอร์ก่อนอ๋อแล้วเราเต้นได้ไหมเต้นได้ไหมหางเครื่อง
เต้นได้
เต้นได้เหรออ่าดนตรีดนตรีขอหางเครื่องหน่อย
พี่ฝนเอาไปเลย
เป็นไงคะ
ผ่านค่ะ
บอกเฮ้ยเต้นเลยดนตรีมาพับหน้าตาออกมาเหมือนไอ้อายนะเขินๆนะหนูก็ไม่
เป็นนักมวยเป็นแดนโอ
เขาไม่ได้อยากเป็นนะ
ไม่ได้อยากเป็นแดนเซอร์นะคะคือหนูเนี่ยมาอยากเป็นนักมวยชีวิตหนูอยากเป็นนักมวยแต่ว่าพอไปสมัครชมรมมันไม่มีชมรมมวยค่ะให้ให้เป็นแดนเซอร์โอเคหนูทำได้หนูก็ทำนะคะแล้วมันร้องเพลงเหรอลูก
เขาร้องได้ตังค์เยอะกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ได้ตังค์
ร้องร้องเพลงร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
ของพุ่มพวง
ของพุ่มพวงอ่ะเป็นสักเพลงสักเพลงของพุ่มพวง
เอาไม้ไหมเอาไม้ไหม
เอาไม้ไหมเอาไม้ไหม
ผู้ชายในฝัน
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูไอ้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คือจริงๆแล้วหนูไม่ต้องไปไปเป็นนักมวยก็ได้หนูเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องได้เลยนะก็หาตังค์ได้อะเป็นนักร้องหนูหมายถึงว่าหนูไปร้องของโรงเรียนเวลางานโรงเรียนอย่างเงี้ยเหรอลูก
ค่ะ
โอเคแล้วรวบรวมเงิน ได้สักเท่าไหร่ที่ว่าไปสมัครค่ายมวย
ก็หลายพันอยู่
โอ้ไปสมัครที่ค่ายมวยค่ายมวยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องใช้เงินให้มาซ้อมฟรีเลยโอเคแล้วเงินไปไหนลูกไปเล่นไพ่หมดไหม
เอาไปเป็นทุนการศึกษาต่อ
อ๋อเหรอเก็บไว้เหรอลูกเก็บไว้นะให้คุณตาคุณยายเก็บไว้นะเดี๋ยวก่อนแล้วแล้วหนูเขียนเข้ามาเนี่ยหนูดูรายการเราเหรอ
ดู
มีพี่เข้ามาแข่งเตะอันนี้นะถูกไหมนาทีหนึ่งเขาให้เตะร้อยทีวันนั้นเขาทำไม่ได้แล้วไงแล้วหนูดูแล้วหนูรู้สึกไงตอนนั้นหนูทำได้ไหมตอนที่หนูดู
ไม่น่าจะทำได้
หรอหนูหนูก็รู้สึกว่าไม่น่าทำได้เหมือนกันใช่ไหมแล้ววันนี้หนูเขียนจดหมายเข้ามาเนี่ย
เออบอกว่าทำได้อะ
ฝึกแล้ว
ก็ฝึกมาแล้วค่ะ
ฝึกใช้เวลา
ใช้เวลาฝึกฝนนานไหมลูก
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะ เตะแรงไหมเตะแบบแรงๆไหมหรือว่าไม่เอานะแบบแตะแตะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะเตะแรงไหมหนูเตะแรงไหม แรงใช่ไหม
ขอดูได้ไหมคะขอดู
เตะลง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 
แบ่งแบ่งกันมั่งดิ
ไม่ได้ไม่ได้ขาก็ไม่ดีอยู่
เรียก
ได้ได้มานี่ได้บุ๋มนี่ขาไม่ดีพี่
อ๋อเหรอ
ผมดีกว่า
ใช่
คือผมจับพลัดจับผลูมาอยู่ในเหตุการณ์นี้ได้ไง
มาหาพี่เขานี่
ไป
เออ
ไหวไหวไหมเอามือเอามือจับดูก่อนได้ลูก
อย่าเพิ่งนะ
ก้นก้นพี่จักรบุ๋ม
ไม่หลังจากที่หนูเตะพี่แล้วพี่ได้อะไรจากสังคมบ้าง
เราทำเพื่อสังคมอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นร่วมกตัญญู
ใช่
เราเราเคยต้องการสิ่งตอบแทนไหมที่เรามาช่วย
เป็นร่วมกตัญญูไปเกี่ยวอะไรกับโดนเตะอะพี่
ที่สละไง
เด็ก
ขาเด็กเด็กดูขาเด็กแค่นี้
เด็กเด็ก
ที่เวลาเมียเตะโคมโคมไม่เป็นไร
โธ่
เอามา
เมียเมียเมียเคยเตะผมถีบ
อ่ะโอ้โหถีบถีบ
ถีบหน้าถีบจักรยานหนีมันดิ
อยู่ทำไมอ่ะตรงนี้นะลูกตรงนี้นะเอาพร้อมหนึ่งสองสาม
โอ้
เป็นไงยังไง
เด็กเด็ก
ดาราสองดาราสอง
จะแบ่งสักข้างไหม
เสียงเสียงแน่นมากอะ
เสียงมันตัวแตกอะ
แรงไหม
กล้ามเนื้อตูดฉีกแล้วมั้งคุณเนี่ย แรงไหมแรงไหม น้ำหนักกำลังพอดี
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ก็แกล้ง
หนูจ๋า
โอ้โห
จัดให้เข้าที่นะ
เข้าที่
ดีๆเฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นกับลูกพี่อย่างนั้น
บอสบอส
เออหิวหรือยังลูก
ไอ้ลูกมาลูกมาอยากรู้ว่าเด็กเตะอะไร
อ๋อป๋าอยาก
ที่ไหนนะแต่พี่ไม่มีไม่มี
เต็มแม็กเลยนะ
เกรงใจลุงเลย
พร้อมนะ
เน้นเน้น
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ไงคะ
เฮ้ย ใช้ได้เว้ย
รู้แล้วสิ
รู้ดิเอางี้กติกาของเราวันนี้นะ มีเวลาหนึ่งนาที กติกาเดิมเลยคือต้องเตะให้ได้ร้อยร้อยครั้ง วันนี้ถ้าหนูทำได้นะหนูอยากได้อะไรลูก
คอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์ด้วยปรินเตอร์ด้วยเหรอ
เฮ้ยขอสองอย่างเลยเหรอ
เอาทำอะไร
เอาไว้ทำการบ้านของโรงเรียนแล้วก็เอาไว้ศึกษาค่ะ
เหรอ เอ้าหนูก็ทำงานบ้านแล้วทุกวันนี้หนูทำงานบ้านหนูใช้อะไรอ่ะ คือคุณบ้านคุณตามีไหม
ไม่มีค่ะต้องไปทำการบ้านที่ทำงานค่ะ
ที่ทำงาน
หนูหนูทำงานที่ไหนลูก
ที่ทำงานที่ไหนเหรอ
ตายแล้วเด็ก
เออไหนทำงานตอนเย็นเหรอ
ที่ทำงานของตาค่ะ
อ๋อ
ที่ทำงานเอ้าเดี๋ยวก่อนที่ทำงานคุณตาเขาก็ต้อง
เขาก็ทำงานเขาสิ
เขาต้องทำงานของเขาสิแล้วหนูจะเข้าไปเอ้ยเป็นเด็กนักเรียนเข้าไป
อยู่ๆไปขอคอมเขามาทำยังไง
ยังไงยังไง
ก็ตอนที่เขาเลิกเสร็จแล้วก็แอบเข้าไปทำ
แอบท
ให้คำว่าแอบเข้าไป
แอบยังไง
แอบเข้าไปทำ
รู้หมดแล้ว
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าเขารู้รู้หมดแล้วตอนนี้
ต้องรองานเลิกถึงจะเข้าไปปริ้นงาน
เข้าไปปริ้นงาน
ให้ให้ไปเถอะพี่ให้ให้ไปเถอะไม่ต้องเตะหรอก
เฮ้ยเตะที่
โชว์หน่อย
เฮ้ยเขาต้องได้เพราะว่าเขามีความสามารถไงไม่ใช่ว่าได้เพราะว่าเฮ้ยเราอยู่ดีเราให้ไปถูกป่ะแต่เมื่อกี้ยอมรับว่าเตะหนักจริงไงเนี่ย
แน่นอนครับผม
ต้องจับเวลาไหมเนี่ยพี่
แต่ไม่ต้องเตะหนักถึงขนาดออกแรงแบบเต็มที่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่เอามีน้ำหนักหน่อยลูก
ให้มันมีน้ำหนักนิดเดียว
นะทำได้แน่นะ แน่นะ
แน่ค่ะ
โอเคถ้าหนูทำได้นะครับในหนึ่งนาทีหกสิบวิเนี่ยในหนึ่งนาทีทำได้หนึ่งร้อยครั้งคอมพิวเตอร์และปรินเตอร์นะครับตามขอมา โอเคเปล่า โอเคไหมนี่คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์นี่โอเคไหมนะฮะแต่ถ้าถ้าหนูทำไม่ได้สมาร์ทโฟนดีโมบายนะครับมอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาท โอเค ไอ้กระสอบทรายนี่นะครับวันนี้ตั้งให้เจนิดหนึ่งครับนะเดี๋ยวเชิญพี่ๆดาราทางด้านนี้เลยนะครับ
ครับผม
กติกาของเราอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมีเวลาหนึ่งนาทีนะครับเตะให้ได้ร้อยครั้งมาสู้เต็มที่ขอให้ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับพี่จะเริ่มจับเวลาพร้อม พร้อมนะฮะพร้อม เริ่ม
เตะกระสอบทรายหนึ่งนาทีให้ได้ร้อยครั้งขนาดผู้ใหญ่ยังเหนื่อยเลยครับแล้วน้องตุ๊กตาจะทำได้หรือเปล่าพักกันสักครู่เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาใจช่วยน้องตุ๊กตาพร้อมๆกันครับแต่ช่วงนี้ไปหาผู้โชคดีกับแฟซ่ากันก่อนครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแฟซ่า
ช่วงจับชิ้นส่วนกับแฟซ่าแฟซ่าขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงสลากแฟซ่าทุกชนิดทุกขนาดสำหรับร้านค้าเขียนลงสติกเกอร์ชิงทองส่งมาที่ตู้ปนสี่สิบสี่ปนฟสายไหมกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองสี่ทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสองรางวัลเสื้อแฟซ่าเก้ารางวัลสัปดาห์สุดท้ายรวมสองกระบะแจกทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทหนึ่งรางวัลทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทหนึ่งรางวัลเสื้อแฟซ่าเก้ารางวัลรวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสน กว่าบาทหมดเขตรับชิ้นส่วนเจ็ดธันวาคมศกนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีขอเชิญเจ้าหน้าที่ค่ะ ผู้โชคดีที่รับสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจากทางบ้านได้แก่คุณจันทมณีแจ้งแสงฟ้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับร้านค้าค่ะ จากทางร้านค้าได้แก่ร้านวินนี่จังหวัดนครราชสีมา และเสื้อยืดแฟซ่าเก้ารางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมรีบๆส่งกันเข้ามานะคะ
สนับสนุนโดย
Smooth E Baby Face Foam ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬา หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ Attack ทรี ดี Clean Action
มาสู้เต็มที่ขอให้ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับพี่เริ่มจับเวลาพร้อม พร้อมนะฮะพร้อม เริ่ม เอาให้ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับ สิบวิผ่าน ยี่สิบวิผ่าน สามสิบวิครับตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ อยู่ที่จำนวนนะฮะนี้เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง สี่สิบผ่านแล้วครับตอนนี้เหลือยี่สิบวิ เหลืออีกสิบห้าวิสุดท้าย เหนื่อยนะฮะเหนื่อยนะฮะ สิบวิสุดท้ายครับตอนนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา น้ำมาหน่อยน้ำมา
อะไรอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะนะแต่อยู่ที่ความเร็วนะอยู่ที่ความเร็วไม่ได้เอาที่ความหนักหน่วงนะครับเอามาดูกันครับ
หายใจของลูกอย่าเพิ่งกินนะ หายใจลึก
ในหนึ่งนาทีนะครับ ต้องทำให้ได้หนึ่งร้อยครั้ง
ครับ
ๆได้ไหมหรือว่าหนูได้ไหม
มั่นใจไหม
นับว่าลูก
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจนะเอามาดูครับ น้องตุ๊กตาทำให้ได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหกครั้งครับ หนึ่งร้อยสิบหกครั้งโอ้
เยอะกว่าที่ซ้อม
เยอะกว่าที่ซ้อมมา
ไม่เสียแรงที่ซ้อมเตะตูดพี่ ไม่เสียแรง
ถือว่าน้องทำได้นะ
ครับผม
ถือว่าทำได้ ในหนึ่งนาทีนะครับทำไปได้หนึ่งร้อยสิบหกครั้งนะครับทำได้นะครับอ้าวคอมพิวเตอร์กับปีเตอร์เชิญ
เยี่ยมเลย
ไปของหนูเลยค่ะ
นี่ของหนูเลย
อ่าโอเคไปดูที่ถนัดมือไหมลูกถนัดมือไหมโอเคนะอ่าโอเควันนี้ขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราเด็กหญิงอรัญญาผู้โคกหวายนะครับน้องตุ๊กตาครับ
อ่าเรียบร้อย
ไม่เพราะว่าเขาเป็นเด็กดีมากกว่าผมว่านะเรื่องของเรื่องเป็นเด็กดี
ขวนขวายทุกทาง
ขวนขวายขวนขวาย
กตัญญูด้วยที่สำคัญ
คือตัวเองเนี่ยอยากกตัญญูนี่เรื่องสำคัญ
สำคัญครับ
นะเป็นกตัญญูนี่เรื่องสำคัญและที่สำคัญนะคืออยากจะบอกว่าเด็กคนนี้มีความรู้สึกว่าชอบมวย
ครับ
อุตส่าห์ไปนะเก็บงงเก็บเงินเก็บตังค์เอง
ไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนใครใช่ไหมเออแต่สุดท้ายเจ้าของค่ายเขาว่าเฮ้ยรักรักทางด้านนี้ก็ไม่ได้ซ้อมฟรีไป
ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะ
เจ้าของนี่ท่านจะดูย้อนหลังทำไมอย่างเงี้ย
นะ ก็ไปดูได้ที่ YouTube
อ๋อ
นะฮะพิมพ์เข้าไป Triple Two Channel Triple Two Channel นี่แยกกัน
Channel เว้นวรรคไว้ด้วยนะ
เว้นวรรคด้วยนะแค่นั้นเอง
โอเค
ดูได้เลยสำหรับโชว์นี้สำหรับน้องตุ๊กตานะฮะและช่วงนี้ครับ
เก็บหน้าจ่ายค่าหอครับ
สวัสดีครับ เกมพันหน้าจ่ายค่าหอมาอีกแล้วนะครับกับช่วงเวลานี้วันนี้ผมอยู่ที่หน้าหอพักสตรีบ้านนิตยานะครับผมแน่นอนนะครับหนึ่งห้องที่นี่นะครับที่เลือกตัวอักษร เลือกมาได้นะครับหนึ่งตัว แล้วหาของสามอย่างภายในเวลาที่เรากำหนด ผมจะจ่ายค่าห้องให้ครับวันนี้ บ้านนิตยา เตรียมพร้อม สวัสดีครับสะดวกให้เข้าไปรบกวนสักหน่อยนะครับ เชิญครับบุ๊ก สับเลือกหรือไม่สับก็ได้วางความหน้าไว้ตรงนี้ แบบนี้นะ พอพันนะครับจับเวลา หมดเวลาชิ้นแรกเป็นโฟมล้างหน้าชิ้นที่สองจริงๆแล้วมันคือผงซักฟอกนะครับขึ้นต้นด้วยพอพึ่งนะครับผมยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณที่ให้พี่เข้ามากวนนะครับขอบคุณครับ สอเสือจับเวลาครับ เอาเอาเอาเสื้อเลย เอานี่เลยโอ้โหยังทาด้วยอยู่เลย ทาด้วยอยู่เลยมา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 เอาโอเค หมดเวลาพอดีนะครับชิ้นแรกครับหยิบมาก่อนเลยนะครับเสื้อนะครับตัวนี้เป็นเสื้อนะครับชิ้นที่สองนะครับส้มตำนะครับ ชิ้นที่สามอันนี้นะครับสบู่นะครับแถมมาให้อีกชิ้นนะครับนี่เป็นสมุดรายงานนะครับผมอย่างนี้เราต้องจ่ายค่าห้องให้น้องนะครับตีมือกันหน่อยเป็นสัญญาณการ เรียบร้อยนะครับผมสัปดาห์หน้าครับได้ยินเสียงเคาะประตูนะครับลองเปิดมาครับผมอาจจะยืนอยู่หน้าห้องคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องที่ให้มารบกวนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ ไปแล้วครับ